ยินดีต้อนรับ ท่านคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่ง ผู้ขอเข้ารับการประเมินการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางวราภรณ์ ปรีชา ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดโคกหาด ประกอบด้วย ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลด้านการปฏิบัติตน ข้อมูลด้านการปฏิบัติงาน ประวัติส่วนตัว นางวราภรณ์ ปรีชา เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อายุ สามสิบสาม ปี ชื่อเล่น โบ บรรจุรับราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนวัดโคกหาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราช เขต สอง อายุราชการ หนึ่ง ปี หก เดือน ภูมิลำเนาเดิมอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หมู่ สอง ตำบลเขาพระบาท อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หมู่ ห้า ตำบลคลองเส อำเภอถ้ำพรรรา จังหวัดนครศรีธรรมราช ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาจบจากโรงเรียนวัดทองพูน ระดับมัธยมศึกษาจบจากโรงเรียนเชียรใหญ่สามัคคีวิทยา และระดับปริญญาตรีจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ภาระงานสอน หนึ่ง วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง วิชาศิลปะ ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สาม ชุมนุมรักการอ่าน ระดับประถมศึกษาปีที่ สอง จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สี่ ซ่อมเสริม ระดับประถมศึกษาปีที่ สอง จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ห้า กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมชั่วโมงสอนต่อสัปดาห์เท่ากับ สิบเก้า ชั่วโมง ภาระงานอื่นที่นอกเหนือจากการสอน หนึ่ง งานบริหารวิชาการ ร่วมพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระศิลปะ สอง งานบริหารงบประมาณ จัดทำร่างงบประมาณโครงการวิทยาศาสตร์น่ารู้ และโครงการพัฒนาศักยภาพทางดนตรี สาม งานบริหารงานบุคคล จัดทำแฟ้มทะเบียนประวัติ และบันทึกข้อมูลนักเรียนการย้ายเข้าย้ายออก สี่ งานบริหารทั่วไป จัดทำประชาสัมพันธ์ให้กับโรงเรียน และมีการตรวจความเรียบร้อยอาคารสถานที่อยู่เสมอ ห้า งานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย รับผิดชอบโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ข้อมูลด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ในการจัดการเรียนการสอนหรือนอกเวลาสอนจะพูดจาไพเราะ และมีการใช้ภาษากลางในการสื่อสารกับผู้เรียน มีทัศนคติเชิงบวกเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน เช่น การไหว้ทักทายในตอนเช้า การมีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตนเชื่อฟังผู้บังคับบัญชา เมื่อมีการเสนอหรือทำกิจกรรมจะยึดเสียงส่วนใหญ่เป็นหลักตามระบบประชาธิปไตย ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎระเบียบที่วางไว้ มาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา แต่งกายถูกต้องเหมาะสมตามกฎระเบียบ และยังปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด สอง คุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติต่อศิษย์โดยยึดหลักพรหมวิหารสี่ เช่น การมีเมตตากรุณาต่อศิษย์ เข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาพุทธในวันสำคัญ เช่น วันเข้าพรรษา วันสารทเดือนสิบ และวันลอยกระทง ให้ความร่วมมือกับท้องถิ่นหรือชุมชน ในการทำกิจกรรมต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมที่แสดงถึงประเพณี วัฒนธรรมของชาติ มีจิตอาสาช่วยเหลืองานแก่เพื่อนครูในโรงเรียน ประกอบอาชีพสุจริต ไม่สนับสนุนกิจกรรมใด ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ หมั่นฝึกฝน หาความรู้เกี่ยวกับการสอน การทำวิจัย การทำสื่อ เพื่อพัฒนาตนเองและผู้เรียน ติดตามความเปลี่ยนแปลงทางวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอยู่เสมอ มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน โดยการจัดการเรียนการสอนตามความสนใจของผู้เรียน มีการประชุมทางวิชาการ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในชั่วโมง พี แอล ซี และมีการช่วยเหลือเพื่อนครูเมื่อเดือดร้อน เอาใจใส่ช่วยเหลือ ส่งเสริม ให้กำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนแก่ศิษย์โดยเสมอภาค ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของครู ผู้ร่วมงาน ประชาชนทั่วไป และนักเรียน ไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน เช่น ใช้คำที่ไม่สุภาพแก่นักเรียน ทำงานกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลกันและกัน สอดแทรกให้ผู้เรียนรู้จักอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย การปฏิบัติและสนับสนุนส่งเสริมให้มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ โดยการเข้าร่วมพิธีวันสำคัญที่หน่วยงานต่างๆจัดขึ้น สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักประหยัดมัธยัสถ์และอดออม จัดการเรียนการสอนและการสร้างองค์ความรู้ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอน เช่น ใช้ถุงพลาสติกมาทดลองทำร่มชูชีพบรรทุกไข่ การปลูกผักสวนครัวเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัว เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ใช้ชีวิตบนสายกลางยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู เข้าห้องสอนตรงตามเวลาและสอนเต็มเวลา มอบความรู้สิ่งที่ดีๆ ให้กับผู้เรียนอยู่เสมอ เช่น การนำเสนอเกร็ดน่ารู้วิทยาศาสตร์หน้าเสาธงในตอนเช้า การมีความเป็นธรรมต่อนักเรียน รักศิษย์ทุกคน และรู้จักที่จะเอาใจใส่ต่อผู้เรียน สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพความสนใจ เช่น ฝึกซ้อมวาดรูปให้กับนักเรียนที่มีความตั้งใจ เพื่อเข้าแข่งขันงานวิชาการระดับศูนย์เครือข่าย การเป็นที่พึ่งให้กับนักเรียนได้ตลอดเวลา การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู มีความรักและศรัทธาในอาชีพครู และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพครูด้วยความเต็มใจ เข้าร่วมอบรมเพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ข้อมูลด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน การนำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ผู้เรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครอบครัวของนักเรียนกับครูที่ปรึกษา มีกิจกรรมอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ก่อนเข้าห้องเรียน สาม การพัฒนาตนเอง มีการเข้ารับการอบรม สัมมนา ประชุมทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ อาทิเช่น การอบรมโครงการพัฒนาครูผู้ช่วย และครู คศหนึ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การอบรมเชิงปฏิบัติการ การออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning อบรมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา เนื้อหาชั้นประถมศึกษาปีที่สอง และอบรมหลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะครูสู่มืออาชีพ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมชั่วโมงการอบรมทั้งหมด สามสิบหก ชั่วโมง การมีส่วนร่วมกับการประชุมในโรงเรียนหรือกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษา สี่ การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมต้องมีความเต็มใจ มีการเตรียมตัวเตรียมใจ เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เช่น กิจกรรมกีฬาประจำอำเภอฉวางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจและสุดความสามารถ เช่น การจัดชุดการแสดงพิธีเปิดเนื่องในวันแม่แห่งชาติ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ภาษากลางเพื่อพัฒนาตนเอง จัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อ PowerPoint การใช้กิจกรรมอัดเสียงแลกรางวัล จากโปรแกรม Voice Bot Noise เอ ไอ เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือ ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติ เป็นกรรมการประเมินในครั้งนี้